อยากให้เรามองอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาร่วมระดับโลกเนาะเรื่องของ over tourism ปริมาณของนักท่องเที่ยวที่ล้นเกินที่มากเกินไป จนไปกระทบกับคนที่อยู่ในท้องถิ่นคนที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งนี่ว่ามุมนี้ก็เป็นมุมที่น่าคิดเหมือนกัน แล้วก็รวมถึงตอนนี้ก็มีข้อมูลจากคนที่อยู่ในพื้นที่มามากยิ่งขึ้น แล้วมันทำให้เราได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ปัญหาสำคัญตอนนี้มันอยู่ที่เรื่องของพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวมากกว่า คือพอเราดูข้อมูลมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะจากคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยตัวจริงเสียงจริงเนี่ยนะ คือเอาละมันก็จะมีคนที่อาจจะผสมโรงด้วย หรือมีความเป็นห่วงกังวลมาก มีความเป็นห่วงกังวลไปจนแบบอาจจะไปคำนึงไปคิดถึงเรื่องที่มันอาจจะไกลมากจนเกินไป แต่ว่าถ้าฟังคนในพื้นที่เองเนี่ยเราจะเข้าใจว่าทำไมเราจะเห็นภาพว่าร้านค้าในพื้นที่ถึงติดป้ายว่าไม่ต้อนรับคนอิสราเอล มี Facebook ของตำรวจท่องเที่ยวนายหนึ่งค่ะ ใช้ Facebook ว่าดีทอมโทมาริโตนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นตำรวจท่องเที่ยว ในอำเภอในพื้นที่อำเภอปายเลยอะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เขารับทราบพวกคดีความต่างๆ ข้อร้องเรียนแล้วก็บางทีก็ต้องเข้าไประงับเหตุการณ์เนี่ยมันทำให้เขาได้รับรู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของในพื้นที่เนี่ยคืออะไร เขาก็เลยขอมาแชร์ เพราะเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนคนหลงประเด็นกันเยอะ คนหลงประเด็นกับเรื่องของ กลัวจะเป็นเรื่องปาเลสไตน์กลัวจะเป็นเรื่องของเมืองพันธสัญญา เขาบอกเขาไม่อยากให้เรามองในประเด็นเหล่านั้น แต่เขาอยากให้มองว่าปัญหาที่แท้จริงของคนในพื้นที่อำเภอปาย คนในพื้นที่ที่เจออยู่ขณะนี้เนี่ยเขาเจออะไรยังไงกันบ้าง เขาก็มาบอกเล่าให้ฟัง ซึ่งพอฟังแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โห ก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันเนาะ คือต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะชนชาติไหนก็แล้วแต่นะ ก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดี เช่นเดียวกันเวลาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศ มันก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ คนที่ไม่ได้คิดถึงคนอื่น คิดถึงแต่ตัวเอง คนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่โดยที่ไม่ต้องคิดถึงคนอื่น ไม่ต้องคิดถึงว่าเวลาเราเดินทางไปเที่ยวที่ไหน เราก็ต้องเคารพในสถานที่นั้นๆ เคารพในวัฒนธรรมของเขา มันมีคนที่ ไม่ได้คิดถึงคนอื่นอ่ะ มันก็มี เช่นเดียวกัน นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทย อันนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะคนอิสราเอลนะคะ คนหลายๆชาติที่มาเที่ยวบ้านเรา ซึ่งตอนนี้เราเปิดรับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งคนที่น่ารัก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนน่ารัก แล้วก็เป็นคนที่ไม่น่ารัก ไม่น่ารักจนกระทั่งทำพฤติกรรมที่แย่ๆอยู่ก็ไม่น้อย ที่ปายเนี่ย คนในพื้นที่ก็เจออยู่เยอะ นายตำรวจท่านนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟัง บอกว่าปัญหาเมืองปายกับชาวอิสราเอล ข้อความต่อไปนี้คือความเห็นส่วนตัวของผม โปรดใช้วิจารณญาณและโปรดตัดประเด็นทางศาสนาและการเมืองออกไปก่อน ผมว่าตอนนี้เกิดความเข้าใจผิดในประเด็นของปัญหากันไปแล้ว ปัญหาหลักๆที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่พฤติกรรมของ นักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลบางส่วนที่ 1. ไม่เคารพกฎบ้านเมืองไม่เคารพขนบธรรมเนียมประเพณีไม่เคารพวัฒนธรรมทั้งของชาวปายหรือแม้แต่ชาวไทยกฎหมายไทยจะด้วยความไม่รู้จริงๆหรือว่าแกล้งมึนอันนี้ตำรวจก็บอกผมก็ไม่รู้ 2 ก็คือไม่เคารพสิทธิของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนปายคน ต่างชาติชาติไหนก็แล้วแต่อันนี้เป็นปัญหาที่เขาเจอ 3. ไม่มีมารยาท ในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอปาย 4. ใช้ชีวิตแบบตามใจตัวเองนึกอยากจะทำอะไรก็ทำไม่สนคนรอบข้าง 5. ไม่เคารพสถานที่แล้วก็ 6. ก่อปัญหามากมายเมาเละเทะทะเลาะวิวาททำลายข้าวของลักขโมยบุกรุกสถานที่ อันนี้เป็นแบบภาพรวมนะคะ แต่ว่านายตำรวจท่านนี้อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เขาทำหน้าที่จะต้องไประงับเหตุการณ์ต่างๆและเขาก็พบเจอประสบการณ์ตรงเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่ามันเจอแบบขนาดนี้เลยว่าเจออะไรกันไปกันยังไงบ้างเช่น เขาจะไปเช่ามอเตอร์ไซค์เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ ก็จะไปเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็ว รวมกลุ่มกันหลายคนแล้วก็ ทำผิดกฎหมายจราจรนะคะฝ่าไฟแดงบ้างละปาดซ้ายปาดขวากระทันหันบ้างละไม่เปิดไฟเลี้ยวบ้างละอยากจอดก็จอดอยาก จอดกลางแยกก็จอดจอดรถกีดขวางทางจราจรก็จอดเฉี่ยวชนคนอื่นบ้างก็มีเฉี่ยวกันเองก็มีซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการเพิ่มงานให้กับตำรวจแล้วก็เพิ่มงานให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยเพราะถ้าคุณขี่รถไม่ปลอดภัยแล้วคุณแบบ ขับขี่รถแบบ สวิสวาร์อะอุบัติเหตุมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็หมอพยาบาลที่โรงพยาบาลก็ต้องเพิ่มภาระมากเข้าไปอีก หรือ เช่ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทำเสียหายแล้วก็ไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายเจ้าของของมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นเจ้าของคนไทยเนี่ยก็ต้องพยายาม หาหลักฐาน ถึงจะยอมจำนนด้วยหลักฐานนะคะถึงจะยอมจ่ายเพราะถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ย ยังไงก็ไม่จ่ายแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำหรือเรื่องของการแต่งกายไม่เคารพวัฒนธรรมท้องถิ่นเดินถนนไม่ใส่เสื้อผู้หญิงก็ใส่บิกินี่เดินอยู่ทั่วเมืองปายอะนะเดินล่อนไปทั่วเมืองใส่บิกินี่นะคะโดยอ้างว่าอากาศมันร้อน <laughs> ก็เลยขอใส่ชุดแบบนี้นะคะหรือบางทีก็ใส่ชุดฟิตเนสที่แบบรัดรูปจนเกินไปซึ่งคนในพื้นที่ก็บอกเอ้ยอันนี้มันดูแบบไม่เคารพสถานที่มากสักเท่าไหร่นะคะ สูบบุหรี่สูบกัญชาในทุกที่ในวัด สถานพยาบาลร้านอาหารบนทางสาธารณะแม้แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็สูบกัญชาไปด้วยนะคะไม่สนใจว่าจะมีป้ายห้ามสูบแล้วก็ไม่สนใจว่าข้างๆจะมีเด็กคนแก่คนชรา ก็สูบอยากจะสูบก็สูบ หรือเวลาไป เช่าเกสต์เฮาส์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกุเรื่องขึ้นมาว่าห้องพักไม่สะอาดไม่สะดวกสบายมีสัตว์บ้างละมีแมลงบ้างละแล้วก็มาขอเงินคืนหรือขอลดราคามีขนาดที่ว่าห้องไม่ดีอ่ะขอเปลี่ยนห้องได้ไหมแต่ว่าขอเปลี่ยนแบบห้องฟรีไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนให้จะรีวิวให้เสียหายนะคะหรือว่าทำทรัพย์สินของที่พักสกปรกเสียหายแต่ว่าไม่ยอมชดใช้แล้วก็อ้างว่าของมันพังอยู่แล้วของคุณภาพไม่ดีหรือที่เจอบ่อยๆก็คือว่าเข้าไปในร้านอาหารเข้าไป 5-6 คนแต่สั่งอาหารจานเดียวแล้วก็นั่งเมาส์มอยกันเป็นชั่วโมงจนทำให้ร้านเนี่ยก็ขายคนอื่นไม่ได้เสียโอกาสในการขายคนอื่นหรือบางคนก็เอาอาหารเอาเครื่องดื่มจากข้างนอกเข้ามานั่งกิน สั่งในร้านกินคนเดียวแล้วนั่งกินอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งเพื่อนเดินตามมา 5-6 คนเอาก็ชวนเพื่อนมานั่งด้วยกันแล้วก็เอาของจากข้างนอกเข้ามานั่งกิน ทำให้ร้านเองก็ต้องมานั่งเก็บขยะ ที่คนเหล่านี้เอามากินที่ร้านด้วย แล้วก็จะมีพวกหัวหมอนะคะกินกันจนจะหมดแล้ว อีกประมาณคำสองคำก็จะหมดก็บอกว่าไม่อร่อยบ้างแหละไม่สะอาดบ้างแหละมีสิ่งแปลกปลอมในอาหารบ้างแหละแล้วก็มามุกว่าขอคืนเงินขอไม่จ่ายเงิน ร้านอาหารที่เจอประจำก็คือชิ่งค่ะไม่ยอมจ่ายเงินกินเสร็จก็แอบลุกไปเฉยๆโดยที่ไม่จ่ายเงิน ผับบาร์ร้านไหนมีโต๊ะสนุกมีโต๊ะพูลโต๊ะปิงปองก็ยกพวกแห่กันเข้าไปเล่นกันหน้าตาเฉยนะคะไม่สั่งอะไรเลยก็มีคือเข้าไปนั่งเล่นฟรีๆหรือแม้แต่บางคนเนี่ยก็ยกพวกกันเข้าไปเล่น อยู่ในสถานที่ที่คุณไม่มีสิทธิ์อย่างเช่นในโรงแรมเนี่ยมันจะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสซึ่งเขาให้บริการสำหรับลูกค้าของโรงแรมแต่คนเหล่านี้อยู่ดีๆก็เดินเข้าไป แล้วก็ไปเล่นสระว่ายน้ำของเขาไปเล่นฟิตเนสของเขาโดยที่คุณไม่ได้เป็นลูกค้าของโรงแรมก็มีนะคะแล้วก็ไปสูบบุหรี่สูบกัญชาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันในโรงแรมของเขาปาร์ตี้กันแบบเนียนๆอ่ะ ทั้งนั้นที่คุณไม่ได้เป็นลูกค้าของเขาด้วย ดื่มกินปาร์ตี้เมาเละเทะแล้วก็ ปัสสาวะและอุจจาระข้างทาง ตามท้องถนนแบบนี้ไม่เว้นแม้แต่หน้าบ้านคนจนถึงการไปทำลายทรัพย์สินสิ่งของตามทางเมามากๆก็ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับคนทุกชนชาติไม่เว้นแม้แต่ชนชาติเดียวกันลักขโมย ไม่รู้ด้วยความคึกคะนองหรือว่าไม่มีแล้วจริงๆแล้วก็ขโมยของทั้งมีค่าและไม่มีค่าเล็กๆน้อยๆขนมโค้กกระป๋องเนี่ยเอาไปหมดเลยนะคะในสวนสาธารณะถ้าได้อยู่รวมกลุ่มกันก็จะมีทั้งสูบกัญชาดื่มแอลกอฮอล์พูดคุยเสียงดังไม่เกรงใจคนรอบข้างแบบนี้เป็นต้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่ตำรวจท่องเที่ยวนายเนี้ยเขาบอกว่าพฤติกรรมที่กล่าวมา คือเรื่องจริงที่ผมได้ไประงับเหตุมาจริงบางเหตุไประงับเหตุบางเหตุได้จับกุมดำเนินคดีไป มาต่อด้วยเรื่องของปริมาณชาวอิสราเอล ในเมืองปายตามข่าวที่ออกมาบอกว่าประมาณ 30,000 กว่าคนเนี่ยตอบว่าใช่แต่มันคือปริมาณคนที่มาเช็คอินลงทะเบียนตามตม.มาลักษณะของการท่องเที่ยวมา แล้วก็ไปนะคะไม่ได้มาอยู่ยาวที่อยู่ยาวจริงๆเนี่ยมีประมาณ 2-3,000 คนแล้วก็ในจำนวนนี้มีคนที่อยู่นานมากๆเลยเนี่ยนะคะก่อนจะเกิดปัญหาเนี่ยประมาณ 600-800 คนเพิ่งจะมาเพิ่มจำนวนมากขึ้นก็ประมาณปี 2 ปีที่ผ่านมานี่เองซึ่งคนเก่าแก่เหล่านี้ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรให้กับเมืองปายเลยสงบเสงี่ยมเรียบร้อยส่วนใหญ่เขาจะมาก็เป็นวีซ่าแบบเกษียณแล้วก็มาใช้ชีวิตบ้านปลายในที่อำเภอปายนี่นะคะส่วนพวกที่มาใหม่เพิ่มเติมก็จะเป็นพวกว่าอาจจะมีสามีหรือมีภรรยาเป็นคนไทยแล้วก็ย้ายมาตั้งรกรากปักหลักใหม่ที่เมืองปายมาประกอบอาชีพมาประกอบธุรกิจซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ถูกกฎหมาย ที่กฎหมายไทยเอื้อให้ทำได้นะคะอาจจะมีถูกใจไม่ถูกใจชาวปายบ้างอันนี้ก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าจะมีชาวปายบางส่วนรู้สึกว่าคนเหล่านี้มาแย่งอาชีพหน้าที่การงานของเขาอันนี้เป็นต้น พวกที่ก่อปัญหาส่วนใหญ่นั้นจะมาในสไตล์นักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็ไปค่ะส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นปลดทหารมีเงินจากรัฐบาลอิสราเอลให้มาก็ตรงดิ่งมาประเทศไทยเลย แล้วก็จะมีมาตามรีวิวของรุ่นพี่รุ่นพี่มาแล้วแบบโอ๊ยมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้ก็ตามรีวิวรุ่นพี่มาแล้วก็เที่ยวเที่ยวหลายที่ในเมืองไทยนะคะแต่พอใกล้จะหมดตูดอะเงินใกล้หมดก็มาปิดท้ายที่เมืองปายเพราะว่าเมืองปายเนี่ยบรรยากาศดีค่าครองชีพต่ำนะคะสะดวกต่อการใช้ชีวิตในยามที่เงินมันใกล้จะหมดแล้วแล้วก็ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นด้วยอะค่ะมีความคึกคะนองตามภาษาวัยรุ่นเพราะฉะนั้นเวลาตำรวจไปว่ากล่าวตักเตือนอะไรก็จะไม่ค่อยฟังแล้วก็จะกวนน่ะกวนใส่ตำรวจว่าทำไมทำไมทำไมอย่างเงี้ยนะคะตำรวจก็จะเจอความแบบน่าเอือมระอาแบบเนี้ยอยู่เสมอๆเขาเลยบอกนี่แหละคือปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นที่ อำเภอปายนะคะแต่ไอ้เรื่องของการที่ว่าจะมีการไปยึดครองเป็นดินแดนพันธสัญญาอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะไอสถานการณ์แบบนี้มันก็ไม่น่าจะมีอะไรขนาดนั้นแล้วก็เรื่องของ พันธสัญญาอะไรที่ฝ่ายไทยเราอาจจะมีความกังวลเนี่ยน่าจะไม่ต้องห่วงกันมากนักเพราะว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็มีการเก็บข้อมูลแล้วก็ศึกษาข่าวสารของพวกเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกันกับสิ่งที่เราคุยกันกับพี่แม็กซ์เมื่อวานนี้นะคะว่ามันเป็นปัญหาของปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นมามากแล้วก็รวมถึงมีนักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพไม่น่ารักอ่ะแล้วก็เข้ามาเที่ยวในอำเภอปายมากจนสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายสร้างความรำคาญใจ ให้กับคนในพื้นที่หลายๆกับคล้ายๆกับหลายๆเมืองที่กำลังเจอปัญหา over tourism อยู่ในขณะนี้ซึ่งตำรวจท่านนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้สิ่งที่อยากจะขอให้ชาวปายทำก็คือว่านอกจาก คือช่วยกันเป็นหูเป็นตากับเจ้าหน้าที่ของรัฐมากขึ้นถ้าเกิดเหตุอะไรแล้วเนี่ยให้รีบแจ้งแล้วพอแจ้งแล้วเนี่ยนะคะ อย่าว่าพอเขาแบบพอแจ้งปุ๊บ ฝั่งของ คนที่ก่อปัญหาก็เอาเงินให้แล้วก็บอกจบกันไปตำรวจบอกว่าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าทุกข์ร้องทุกข์แล้วก็เปิดทางให้ตำรวจได้ดำเนินคดีต่อไปได้ตำรวจบอกคุณพวกคุณยื่นดาบมาให้ผมสิพวกผมเนี่ยมีอำนาจอยู่พวกคุณยื่นดาบมาให้ผมและเดี๋ยวผมเนี่ยพร้อมที่จะฟันไม่เลี้ยงแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องตั้งคำถามด้วยว่าการที่คนเหล่านี้กล้าที่จะทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ย แปลว่าเจ้าหน้าที่รัฐของเราเองก็ไม่รู้นะว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่ากฎหมายเราไม่ศักดิ์สิทธิ์ปล่อยปละละเลยอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเราก็พบว่าเวลาที่เราไปเที่ยวในบางประเทศที่เขามีกฎหมายที่เข้มงวดมากๆเนี่ยเราก็จะเคารพกับสถานที่นั้นมากไม่กล้าทำอะไรที่แบบเลยเถิดมากขนาดนี้การที่คนเหล่านี้กล้าทำได้ขนาดนี้แปลว่าไม่มีใครที่จะทำอะไรเขาหรือเปล่า เกรงใจอะไรเขาหรือไม่นี่เราก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากอะไรซึ่งถ้าหากว่ากฎหมายสามารถจะทำอะไรกับคนเหล่านี้ได้แบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยนี่คิดว่าคนเหล่านี้ก็น่าจะ ทุเลาเบาบางนะคะแล้วก็ ทำให้เขาเคารพกับสถานที่เคารพกับคนในพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะที่ก็หลังๆก็จะได้ยินคนในพื้นที่ออกมาเล่าในมุมนี้กันมากขึ้นเน้นมีเพื่อนที่เป็นครูสอนโยคะอยู่ที่ปายเลยนะคะเขาไปมีชีวิตอยู่ที่ปายเขาก็บอกว่าพอมีปัญหาแบบนี้เขาก็บอกว่าคล้ายๆกับตำรวจท่านนี้ค่ะว่าไอ้เรื่องที่คนกังวลกันไปเลสไตล์คนกังวลกันถึงเรื่องของ พื้นที่พันธสัญญาอะไรเขาบอกว่ามันไม่มีหรอกมันก็เป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มีปัญหาเนี่ยแหละคล้ายๆกันที่บอกว่ามันก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแล้วเขาก็เจอปัญหาอย่างเช่นเรื่องของการขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไม่เคารพกฎจราจรเขาบอกอันนี้จริงนะคะเรื่องนี้เรื่องจริงที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้คนในพื้นที่เนี่ยรู้สึกเอือมระอามากแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้ว นักท่องเที่ยวมันก็มีทั้ง มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปแบบนี้นะคะช่วง high season ก็เยอะหน่อยช่วง low season ก็น้อยหน่อยแต่ว่าคนที่จะมา มันก็จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปด้วยเพราะฉะนั้นต้องรู้ต้นตอของปัญหาที่แท้จริงแล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะถ้าเราไม่จัดการอะไรแล้วเนี่ยมันจะกระทบแน่นอนเพราะทำให้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆหรือชาติอื่นๆ พอมาปายปุ๊บมาเจอปัญหาแบบนี้โอ้โหหลังจากนั้นฉันไม่ขอมาอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองที่ ไม่น่าเที่ยวไม่น่ารักเอาซะเลยเดี๋ยวมาแล้วก็เจอปัญหาทั้งนั้นที่คนที่ทำปัญหาไม่ใช่คนไทยแต่เป็นคนชาติอื่นที่เราไม่ยอมจัดการกับพวกเขา